ย้อนว่าเมล็ดพันธุ์เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชุมชนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนั่นคันเรามีเมล็ดพันธุ์เป็นของเจ้าของเอง เราก็บ่ต้องไปซื้อเขาไปซื้อตลาดของเขามาเสียเงินเสียคำครับ อย่างกับไอ้วุฒิพร้อมครอบครัว ที่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นาเจ้าของทางบ้านกุดเม็ก ตำบลกุดยาลวนอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีแนวอยากแนวกินอยู่หลากหลายเลยครับ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวที่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดครับ
อยู่บ้าน ดูแลพ่อดูแลแม่ แล้วก็ทำการเกษตรปลูกมะนาวปลูกกล้วยปลูกบักพริก ปลูกบักเขือปลูกมันแก้วปลูก ตะไคร้เป็นสวนผสมผสานนะครับ ก็ใช้น้ำก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับปกติเราก็เฮ็ดนาปีครับ แล้วก็มันบ่ทันได้ลงนาก็ต้องเตรียมพื้นที่ ไว้เพาะปลูกก่อนนะครับ ก็ เฮ็ด ปลูกสวนไปนำดูแลสวนกล้วยสวนมะนาวไปครับลดรายจ่ายในครอบครัวก็คือ อยากกินหยังเราก็ปลูกอันนั้นอยากกินพริกเราก็ปลูกพริกอยากกินบักเขือก็ปลูกบักเขือ อยากกินบักม่วงก็ปลูกบักม่วงนะครับเราอยากกินหยังเราก็ปลูกอันนั้นนะครับ
ย้อนว่า จัดว่าเป็นหม่องที่เพิ่นมีของดีแบบไทบ้านที่พึ่งพาเจ้าของได้อย่างง่ายๆ ทางหน่วยงานในพื้นที่ก็จึงได้แนมเห็นความสำคัญอันนี้ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อซุกยู้ต่อยอดให้กับไทบ้านขึ้น
พ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะคะจะได้ หนึ่งจะได้เป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะคะสองก็เพื่อว่าคนรุ่นหลังก็จะได้ รู้จักพันธุ์พืชต่างๆนะคะที่มีที่เกิดขึ้นในตำบลของเราแล้วก็เพื่อเป็นการรวบรวมว่าเกิดมื้อข้างหน้านะคะเราก็สามารถนำพันธุ์พืชที่เราเก็บไว้มาใช้ประโยชน์ในการปลูกนะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ต่อชุมชนต่อพ่อแม่พี่น้องตำบลกุดยะลวนของเรานะคะเป็นโครงการที่น่าส่งเสริมและสนับสนุนค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะทำธนาคารเมล็ดพันธุ์เพื่อจะเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่ในสถานที่อย่างนี้อยู่ในหลายๆชนิดก็ยกตัวอย่างนะครับเช่นพวกแตงร้านนะครับผักเสี้ยนผักพื้นบ้านครับบวกหอมนะครับผักต่างๆมากมายซึ่งโครงการลักษณะนี้นะครับคาดว่าทางอบต.ก็ดีนะครับ ก็จะนำไปต่อยอดเขียนโครงการปีหน้านี่จะทำใหม่แล้วก็ทำให้พี่น้องในตำบลเนี่ยมีจำนวน เข้าถึงโครงการเมล็ดพันธุ์เราเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยคาดว่าเราปีหน้าเนี่ยน่าจะ ดีเดย์ในช่วง วันพืชมงคลในปี 68 เนี่ยเราก็จะเอาผลผลิตเอาความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่เราถ่ายทอดเนี่ยนะครับไปขยายผลผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อเก็บรวบรวมเนี่ย กระจายสู่พี่น้องบางส่วนก็จะเป็นต้นกล้า เพราะฉะนั้นพี่น้องก็จะได้รับเมล็ดพันธุ์นะครับไปขยายต่อมันก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องในชุมชนต่อไปขยายไปต่างชุมชนอีก
ครับที่จริงเขาก็รู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันบ่มีการส่งเสริมให้ เฮาเนี่ยมาเก็บหรือว่าอนุรักษ์ พันธุ์พืชของเฮาไว้หลังฤดูเก็บเกี่ยวแต่ในท้องที่ของตำบลกุดยาลวนส่วนมากที่เพิ่นเก็บกันไว้ทุกปีก็เป็นแตงนะครับเป็นกระเทียมเป็นหัวหอมเป็นข้าวโพด นะครับทั้งอบต.ก็สิพยายามส่งเสริมหาโครงการเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับเป็น แหล่งที่ประหยัดต้นทุนให้พี่น้องได้ปลูกผักหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวการทำไร่ทำนาแล้วอยากให้ประชาชนพี่น้องเฮานี่หันเข้ามา เฮ็ดแปลงสาธิตแบบนี้นะครับพอพื้นที่นาเฮาผู้ลางคนก็มี5 ไร่ผู้ลางคนมี10 ไร่ซึ่งมันสามารถแบ่งมาเฮ็ดได้พื้นที่ละไร่2 ไร่เรื่องหันเฮาก็ปลูกเข้าไป เลี้ยงสัตว์ไปเฮาก็ต้องใช้ หลักตัวนี้สวนผสมผสานนะครับมาเป็น ต้นแบบของการ พัฒนาบริหารชีวิตมันก็เฮ็ดให้ครอบครัวมีความผูกพันกันขึ้นมันก็เฮ็ดให้ลูกหลานนี่บ่จำเป็นต้องลงไปกรุงเทพมหานครเพื่อจะไปทำงานโรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมอย่างเดียวถ้าอยู่พื้นนาแล้วมันมีน้ำมีการพัฒนาได้เขาก็อยู่เฮ็ด ในจุดนี้นะครับผม
มีกล้วยมีอะไรตรงนี้กินไปหมดนี่คือข้อดีของพื้นที่ ภูมิปัญญาถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของท้องถิ่น ถ้าเราในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นชาวพุทธ ก็ดีในการที่จะร่วมกันรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ว่าได้เรื่องของการรักษาพันธุ์พืช พันธุ์ผักหรือว่าพันธุ์ไม้ที่อยู่ในท้องถิ่นของเรา เมล็ดพันธุ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของท้องถิ่นตามภูมิปัญญาก็ดีตามลักษณะภูมิศาสตร์ก็ดีก็จะถูกรักษาและส่งต่อไปเป็นต้นทานและส่งต่อไปเป็นปลายทางของการเรียนรู้ร่วมกันตามหลักพุทธศาสนาที่ว่าสันตติก็คือความต่อเนื่องและส่งต่อไปจนกระทั่ง วาระของการคงอยู่ของพันธุ์พืชนั้นๆถือว่าเป็นความสวยงามแล้วก็เป็นความงดงามของการอยู่ร่วมกัน
และนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนหม่องนี้ครับที่มีการให้ความสำคัญกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ที่คาดว่าเมล็ดพันธุ์ตัวนี้จะนำไปสู่ความยั่งยืนในชุมชนหม่องนี้ต่อไปได้ครับ